สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพบกันอยู่กับ ROV นะครับ ID นี้อยู่ๆก็เข้า เกมได้นะครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับน่าจะเกือบ2 ปีแล้วนะครับ เราก็เคยอยู่ใน แรงต่างๆนานาเยอะพอสมควรนะครับ น่าเสียดายที่เราถ้าเราออกจาก เกมนี้นะครับเราก็จะเข้าไม่ได้อีกนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยนะครับ นี่นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับตัวผู้เล่นที่เล่นมา วันนี้เราจะ ไปไต่แรง ครั้งแรกที่เรา ครั้งแรกในรอบ2 ปีนะครับ ครั้งแรกในรอบ2 ปีเลยนะ ส่วนมากผมจะไม่ใช่สายฟาร์มนะครับผมจะเป็นแท้งกับเมจ เราโดนอะไรแล้วกันเนี่ย โมทอสอีกแล้วเหรอ อยากให้ผมเล่น โมทอสเลยครับ สายแท้งอีกแล้วไปครับโมทอสก็ได้ครับเดี๋ยวเล่นให้ดู ว่าจะโหดขนาดไหนนะครับโมทอสนี่เป็นตัวที่เริ่มแรกๆของผมเลยนะครับ <laughs> กึ่ง fighter ครับกึ่ง fighter เอาไงครับ เอารักษาตัวหรือยังไง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คืออยาก กลับมาเล่นโชว์เนื่องจาก ID เข้าได้แต่ออกก็จะหายนะครับไม่รู้มีวิธีการยังไงคือเข้าเฟซนะครับ คือเฟซของผม มันถูกแฮ็กนะครับ ก็เลยเข้าเกมทั้ง ROV และ Free Fire ไม่ได้นะครับ โอ้โหขยับตัวไม่ได้เลยนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แดงนะครับ ปริงนะครับเขาเรียกปริงใช่ไหมครับ <laughs> ปริงดูเลือดนะใช่ไหมครับ
รากฐานของประเทศชาติ
อัปเดตใหม่สวยงามเลยนะครับผมก็ไม่เคย ไม่ได้เข้ามาเล่นมา2 ปีละ เดี๋ยวขอเสียงลดลงนิดนึง โอ้โห คนเก่งเยอะนะครับ
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
โอ้โหมีคำพูดต่างๆมีเอฟเฟกต์คำพูดมีอะไร ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมจะเข้าป่าเลยครับผม ไหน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  เฮ้ย
ปกป้องผู้อ่อนแอ
ทีมเราเก่งนะเนี่ย
ของอัศวิน
ทีมเราเก่งกันไปครับผม เฮ้ย
ในนามแห่งแสง
ผมเล่นไม่เป็นครับผมเล่นไม่เป็นครับผม มีใครรู้วิธีในการเอา ID ตัวนี้คืนมา ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม อยากได้คืนมากเลยนะครับ ID นี้ อาจจะสงสัยว่าทำไมผมเข้าได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
ไม่รู้มันเข้ามาได้ยังไง ตอนนี้เราก็ซื้อไอเทมอย่างมั่วเลยนะครับ ผู้ ฆ่ามังกรไปแป๊บเดียวเลยครับ
จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับ
เอาซิเอาซิเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ป้อมก็ไม่กลัวเว้ย เอาดิ ไปเลยเพื่อน ไปป่าเรา ป่ามัน โอ้ไม่ใช่ป่าเรา
Been defeated. Bloodbath.
โอ้เพื่อนเราเก่งชิบหายเลย
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ไปเพื่อน
Ultimate.
มีใครดำๆมองๆอยู่แถวนี้ เอามา เอาเปล่า
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
เอาเปล่า เอาเปล่า โอ้โห มันเด้งเลือดได้ โอ้โห ตายเลยเรา เอาสิ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย อย่าหนีสิเว้ย อย่าหนีเพื่อน เพื่อนอย่าหนีเพื่อน เพื่อนอย่าหนี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เราต้องเผชิญหน้า
เฮ้ย เราจะตายไหมเนี่ย
Defeated an enemy.
โอ้โห อะไรกันนะกันนะ ว้าวเลยใช่ไหม โอ้โห อะไรวะ
Double kill.
เพื่อนพา เพื่อนเรียกมาตายครับผม
Double kill.
เย่เลย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ขออภัย
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
เรียกมาตายทำไมล่ะเพื่อน
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
โอ้รู้สึกว่ารำคาญเสียงพากย์มากเลยนะครับ ขออภัยนะครับ ไปเล่นด้านล่างเพื่อน ด้านล่างด้านล่าง
พจนานุกรมของข้า
อย่าเรียกไปตายอีกนะเนี่ย บึ้ม
เอานี่ไปกิน
เอาอะไรไปกิน เอานี่ไปกิน ไอ้ป้อมนี่เพื่อน ป้อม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 ตีตายเนี่ย
Legendary.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
An enemy has been defeated.
เพื่อนเราอย่างโหดนะครับ
Team has destroyed a tower.
จะโหดไปไหนครับเพื่อน เอาเพิ่มเลือดเอาแหวนแหวนแหวน
Your team has destroyed a tower.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Your team has
ต่อเพื่อนอย่าหนีเพื่อน เพื่อนอย่าหนี
Double kill.
เพื่อนอย่าหนีเพื่อน เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน โอ้ไม่มีใครช่วยเลยเว้ย ไปช่วยเพื่อนวับ ไหนหรอ หายไปหมด
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
โอ้โหทุกวันนี้มีการพากย์ด้วย พากย์ภาษาไทยด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็ คอมเมนต์ใต้คลิปไปด้วยนะครับผมถ้าอยากให้เล่น ROV ต่อ
Legendary.
วันนี้ก็คือลองทดสอบดูเป็นไงครับ2 ปีกลับคืนมาฝีมือเรายังเหมือนเดิมหรือเปล่า ฝีมือยังใช้ได้ไหม
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
โอ้โหไม่มีคำว่ายอมแพ้ มีพจนานุกรมด้วยนะครับผมเฮ้ย โอ้ยเรียกกลับมาทำไม ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้นะครับ มันเรียกเพื่อนแล้วก็เรียกกลับ มันน่ารำคาญจริงๆนะครับ
Enemy double kill.
อะไรเพื่อนไม่ต้องกลัว ไม่มีคำว่าแพ้ในพจนานุกรมข้อโอ้โหแต่ว่าป้อมนี่ตายเลยครับผมเข้าไปในป้อมตายอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหหลีกทางไปซะ ชอบเสียงพากย์มากเลยนะครับทั้งชอบทั้งรำคาญ เอาดิเพื่อน สนิทสนิท ไม่ต้องกลัวสนิทไม่ต้องกลัวเราหิวเลือดให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเพื่อนเยี่ยมยอด
Double kill. Destroyed a tower.
ไม่ต้องกลัวเพื่อนตามหลังข้ามา เฮ้ยเพื่อน เราคือสายแทงครับผม โอ้โหไม่กลัวป้อมเลยเว้ย เฮ้ยลูกข่างมาไงเนี่ย เฮ้ย อยู่ๆก็เป็นลม อยู่ๆก็เป็นลม
Legendary.
ไม่ต้องสนใจอะไรครับตีป้อมเพื่อนตีป้อม
Legendary.
เฮ้ยเฮ้ย ตีป้อมหรือให้ป้อมตี ด้านล่างตีกันเพื่อนด้านล่างตีกัน
Destroyed a tower. Legendary.
เฮ้ย
Legendary.
จบจบเพื่อนจบจบเพื่อนจบไปเลยเพื่อนจบไปเลย จบไปเลยเพื่อนอ๋อป้อมตีเพื่อน เอาไงเพื่อน
ความชั่วร้ายจะต้องปรา
อู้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  จบเลยเพื่อนจบได้ไหมจบได้ไหม
An enemy has been defeated.
จบไม่ได้เลยเพื่อน เอาพากลับมาทำไมเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยชา
An enemy has been defeated.
กว่าจะเดินทางไปอู้ โมทรส
An enemy has been defeated.
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว โอ้โห สู้ป้อมไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ปึ้ม ปึ้ม
An enemy has been defeated.
ป้อมตีแรงมากเลย เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
หลีกทางไปซะ
เอาไงล่ะเพื่อน เอ้ย เอา วิ่งเข้ามาหาอะไรครับ
Enemy has been defeated.
วิ่งมาหาอะไรครับ
แห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
วิ่งมาหาอะไรครับ
ชั่วร้ายจะต้องปราชัย
โหเพื่อนเราขมมากเลยยับยับยับมา
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ให้เพื่อนเราจะแทงให้ โอ้โห จะจบก็ไม่จบสักที
ความเข้มแข็งและศรัทธา
บึ้มหน่อยเพื่อนเอ้ย
An enemy has been defeated.
ยอมเถอะยอมเถอะยอมเถอะ ไป ยอมเถอะเพื่อนเอ้ยไม่ตาย ไปจบจบจบ มันก็ยังมันอยู่นะครับผม นี่ครับผมถ้าชอบก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่น ROV ให้ดูอีกนะครับถ้า ID นี้เข้าได้นะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ